สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ เมนูมื้อนี้เด้อนี่ครับ ลาบเนื้อครับลาบเนื้อ ลาบเนื้อ อ่อมเนื้อต้มเนื้อเลือกเอาเลยครับ พอไปเหมาตลาดมาเลยวันนี้ เสือตีนมันพี่น้องเนื้อตีนมัน โอ้นี่ เด็ดๆเลยเหรอนี่ ใส่เพียนะขมๆอำลำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มักขมนี่ ผักกระหลายแบบนี้เว้ย ลูกโดดน้ำ มาได้อพี่น้องมามาอย่าลืมแวะไป แวะมา แวะมาซิมน้ำกันครับ หลายคักได้ซื้อมาหลายคัก พี่น้องสิมาญาติสิมาสงสัยญาติมาครับ ตอนเราไปก่อนเนื้อ เมนูลาบขมๆ เนาะ ใส่ดีใส่ เพียเข้าไปพี่น้องคือสิแซ่บครับ ผักหลายๆแบบนี้